ท่านดรกิติพงศ์กิติยารักษ์นะครับอดีตปลัดกระทรวงยุติธรรมโพสต์ใน Facebook เรื่อง State Capture เมื่อทุนอาชญากรรมซื้ออำนาจรัฐ เพราะฉะนั้นผมจะขออ่านกันแล้วกัน เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์ให้เราได้คิด และผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือไม่ในเวลานี้ แต่อย่างน้อยมันเป็นสิ่งที่น่ากังวลว่ามีโอกาสเกิดขึ้นสำหรับประเทศซึ่งมีความเหลื่อมล้ำสูงสำหรับประเทศที่นักการเมืองนั้นขัดสนในเงินทอง แล้วก็พร้อมอยู่ร่วมภายใต้ระบอบอุปถัมภ์ซึ่งมีคนซึ่งมีฐานะดีกว่าดูแลรวมทั้งข้าราชการด้วย รวมทั้งเจ้าหน้าที่รัฐ และแม้กระทั่งคนซึ่งทำงานโดยทั่วไปแล้วก็ยอมอยู่ภายใต้อำนาจของเงินนะฮะ State Capture เมื่อทุนอาชญากรรมซื้ออำนาจรัฐ คำถามสำคัญที่สังคมไทยต้องเผชิญในยุคนี้คือ เราจะยอมให้ทุนจากอาชญากรรมซื้ออำนาจรัฐหรือไม่ นี่ไม่ใช่ถ้อยคำเกินจริง หากแต่เป็นคำถามเชิงยุทธศาสตร์ที่หลายประเทศเคยมองข้ามในจุดเริ่มต้น และต้องเผชิญความเสียหายในระดับโครงสร้างรัฐ และความเชื่อมั่นของประชาชน ในเวลาต่อมาประวัติศาสตร์การเมืองร่วมสมัยจากนานาประเทศสะท้อนตรงกันว่า หากรัฐปล่อยให้ความชอบธรรมของกติกาสังคม ถูกซื้อหรือบิดเบือนได้ ความเสื่อมถอยของหลักนิติธรรม ประชาธิปไตยธรรมาภิบาลจะเกิดขึ้น ต้องใช้เวลาอีกยาวนานกว่าที่จะฟื้นกลับมาได้ หรือสำหรับบางประเทศอาจจะไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้อีกเลย หนึ่ง อาชญากรรมยุคดิจิทัล จากอาชญากรรมรายคดีสู่ภัยคุกคามโครงสร้างรัฐ ในอดีตสังคมคุ้นชินกับการมองยาเสพติดเป็นอาชญากรรมที่สร้างความเสียหายที่สุด เพราะทำลายชีวิตและชุมชน อีกทั้งมีทุนมหาศาลและทำงานเป็นองค์กรอาชญากรรม แต่ปัจจุบันภูมิทัศน์อาชญากรรมได้เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ โลกดิจิทัลเปิดพื้นที่ใหม่ให้อาชญากรรมพัฒนาเป็นระบบเศรษฐกิจใต้ดินที่ซับซ้อนเชื่อมโยงระหว่างประเทศและหมุนเวียนด้วยเม็ดเงินมหาศาล โดยเฉพาะ สาม ฟันเฟืองสำคัญได้แก่ การหลอกลวงออนไลน์ วงเล็บ scam การค้ามนุษย์รูปแบบใหม่ วงเล็บ human trafficking การฟอกเงินวงเล็บ money laundering ต่างจากภาพจำในอดีต เครือข่ายอาชญากรรมยุคนี้ไม่ได้ใช้ศูนย์กลางกำลังคนและอาวุธแบบเดิม หากแต่ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ช่องโหว่ทางกฎหมาย และการเงินไร้พรมแดนเป็นเครื่องมือในการดำเนินงาน การหลอกลวงออนไลน์หรือ scam ได้พัฒนาเป็นอุตสาหกรรมผิดกฎหมายเต็มรูปแบบเข้าถึงเหยื่อได้กว้างและลึกกว่ายาเสพติด การใช้เทคโนโลยีสร้างตัวตนเสมือนจริง ลอกเลียนเสียงหน้าตาและข้อมูลส่วนบุคคล จนประชาชนจำนวนมากตกเป็นเหยื่อ เมื่อรายได้เติบโตและกระบวนการจำเป็นต้องหาแรงงานจำนวนมาก และนี่คือจุดที่เชื่อมไปสู่อาชญากรรมค้ามนุษย์รูปแบบใหม่ ผู้คนจำนวนไม่น้อยถูกหลอกให้เดินทางไปทำงาน ก่อนถูกยึดหนังสือเดินทาง และบังคับให้ทำหน้าที่หลอกคนอื่นซ้ำเป็นอาชญากรรมที่สร้างบาดแผลทั้งกายและจิตใจ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วย หัวใจสำคัญที่สุดที่ทำให้ระบบนี้เติบโตได้อย่างยั่งยืนคือการฟอกเงิน เพราะไม่ว่าอาชญากรรมจะทำเงินได้มากเพียงใด หากเงินเหล่านั้นไม่สามารถกลับมาใช้ได้ในระบบเศรษฐกิจปกติเครือข่ายก็จะเติบโตไม่ได้ เทคโนโลยีการเงินยุคใหม่ตั้งแต่ e-wallet cryptocurrency แพลตฟอร์มโอนเงินข้ามพรมแดน บริษัทนอมินี จนถึงการแบ่งธุรกรรมเป็นนับพันรายการทำให้การติดตามเงินสกปรกเนี่ยยากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เงินผิดกฎหมายสามารถหลุดจากเรดาร์และกลับเข้าสู่ระบบในรูปของทรัพย์สินสะอาด ได้ภายในเวลาไม่นาน และเมื่อเงินเติบโตจนเกินจุดหลบซ่อน เครือข่ายจะไม่หยุดอยู่ที่การแสวงหากำไรอีก ต่อไปก็จะเริ่มลงทุนเพื่อซื้อความคุ้มกัน ซื้ออำนาจ และซื้อกติกาใหม่ให้กับตนเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของ State Capture หรือการซื้ออำนาจรัฐ จากการฟอกเงินสู่ State Capture คือเส้นทางลึกของการซื้ออำนาจรัฐ คือ State Capture คือการซื้ออำนาจรัฐ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐรายบุคคล แต่หมายถึงการที่ทุนหรือกลุ่มผลประโยชน์สามารถเข้าไปบิดเบือน ควบคุมหรือกำหนดกติกากฎหมายและนโยบาย หรือสถาบันของรัฐให้เป็นประโยชน์ของฝ่ายตน เหนือสาธารณะ จนประชาชนสูญเสียอำนาจในการกำหนดทิศทางประเทศอย่างแท้จริงจากประสบการณ์นานาประเทศกระบวนการนี้ค่อยๆ ขยายรากลึกตามขั้นตอนสำคัญได้แก่ หนึ่ง แปลงทุนผิดกฎหมายให้กลายเป็นอิทธิพลซึ่งดูชอบธรรม เงินที่ฟอกแล้วถูกนำไปลงทุนในธุรกิจจริง ผู้ผลิตสื่อมูลนิธิหรือกิจกรรมสาธารณะ เพื่อสร้างภาพผู้ทำประโยชน์ให้แก่สังคมทำให้การตรวจสอบนั้นยากขึ้น สอง ซื้อความคุ้มครองเชิงสถาบัน ผ่านระบบกฎหมายการเมืองและวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง เช่นนักกฎหมายนักการเงิน นักบัญชีผู้ตรวจสอบ ผู้รับจดทะเบียนบริษัทเกิดเกราะคุ้มกันทางกฎหมาย ให้ทุนสีเทาเติบโตโดยไม่ถูกแตะต้อง สาม ดัดแปลงกติกาและการบังคับใช้กฎหมายให้เอื้อประโยชน์ มาตรการกำกับถูกผ่อนปรน การตีความกฎหมายเปลี่ยนทิศ หรือมีการโยกย้ายบุคลากรในตำแหน่งสำคัญสำคัญนำไปสู่การบังคับใช้กฎหมายแบบเลือกปฏิบัติ สี่ สร้างพื้นที่สีเทาให้เป็นเขตปลอดภัยของทุนผิดกฎหมาย เมื่อระบบตรวจสอบอ่อนแรง พื้นที่บางส่วนของเศรษฐกิจหรือสถาบันรัฐจะกลายเป็นฐานปฏิบัติการให้ทุนสีเทารีไซเคิลเงิน และเพิ่มอำนาจของตนอย่างต่อเนื่อง กระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปทำให้หลายประเทศรู้ตัวอีกครั้งก็เมื่อระบบรัฐถูกซื้อไปแล้ว บทเรียนจากต่างประเทศหลักนิติธรรมคือจุดชี้ชะตา บทเรียนจากหลายประเทศชี้ว่า State Capture ไม่ได้เริ่มจากอาชญากรรมครั้งใหญ่ครั้งใดครั้งหนึ่ง แต่เกิดจากการปล่อยให้หลักนิติธรรมอ่อนลงทีละเล็กทีละน้อย จนกลายเป็นช่องว่างให้ทุนหรือเครือข่ายผลประโยชน์เข้าครอบงำกลไกรัฐ จุดอ่อนเชิงโครงสร้างที่พบร่วมกันได้แก่หนึ่งประการแรกหลักนิติธรรมถูกบิดเบือนและบังคับใช้ไม่เสมอหน้า ความเชื่อมั่นของประชาชนจะสึกกร่อนทันทีเมื่อเห็นว่ากฎหมายไม่ใช่ของทุกคน แต่เลือกใช้กับบางคนและยกเว้นให้กับคนบางกลุ่ม ประการที่สองประชาธิปไตยไร้หลักค้ำยันจากหลักนิติธรรมและการตรวจสอบ การเลือกตั้งโดยลำพังไม่สามารถป้องกันการซื้ออำนาจรัฐได้ หากกลไกถ่วงดุลนั้นอ่อนแอเสรีภาพสื่อหายไป หรือประชาชนตั้งคำถามได้ไม่ปลอดภัย และประการที่สามขาดความโปร่งใสและข้อมูลเจ้าของผลประโยชน์ที่แท้จริง เมื่อสังคมไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของผลประโยชน์ที่แท้จริงหรือ beneficial owner ของทรัพย์สินบริษัทหรือกิจกรรมทางการเมือง หรือ political financing ทุนสีเทาย่อมมีช่องทางในการสวมรูปทางการหรือ legitimate front และแทรกซึมเข้าสู่สถาบันรัฐได้ง่าย โดยแทบไม่ถูกมองเห็น ช่องว่างนี้ทำให้การตรวจสอบความเชื่อมโยงของผลประโยชน์ทับซ้อนหรือ conflict of interest ทำได้จำกัด และเปิดโอกาสให้ทรัพยากรของรัฐถูกใช้ตอบสนองกลุ่มเฉพาะมากกว่าประโยชน์สาธารณะ บทเรียนสำคัญก็คือการสร้างความเข้มแข็งของหลักนิติธรรมหรือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการหยุดยั้งวงจร State Capture ก็คือเป็นสิ่งที่ต้องต้องสร้างขึ้นมา เอาจริงท่านปลัดกิติพลท่านแสดงมุมมองหลายเรื่องนะฮะว่าควรจะเสริมความศักดิ์สิทธิ์ของหลักนิติธรรมหรือ rule of law ให้เสมอหน้า การสร้างระบบกฎหมายที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับทุกคนคือหัวใจตามกรอบของ World Justice Project ซึ่งเน้น สี่ เสาหลักคือการจำกัดอำนาจรัฐ การขจัดการเลือกปฏิบัติในการบังคับใช้กฎหมาย การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมที่เป็นธรรมและความยุติธรรมที่เป็นอิสระจากอิทธิพลทางการเมือง ประเทศไทยต้องสร้างความมั่นใจว่ากฎหมายถูกบังคับใช้ตามหลักการไม่ใช่ตามบุคคลหรือสถานะ ผมคิดว่าประเด็นที่ท่านพูดถึงเรื่องของการที่ต้องตัดเส้นเลือดของทุนสีเทาผ่านกลไก anti money laundering ที่เข้มแข็งและร่วมมือในระดับภูมิภาค ต้องไม่อยู่ที่การลงโทษแต่ต้องตัดวงจรเงินโดยเสริมระบบติดตามธุรกรรมที่ต้องสงสัย และการรู้จักลูกค้าทั้งในระบบธนาคารและผู้ให้บริการทรัพย์สินดิจิทัลด้วย พร้อมต้องมีการยกระดับและการอายัดยึดทรัพย์สินเชิงรุก และความร่วมมือระหว่างประเทศด้านการสืบสวนเงินตามกรอบของ Egmont Group และ ยู เอ็น โอ ดี ซี เพื่อติดตามเงินข้ามพรมแดนให้เกิดผลได้จริงไม่ใช่แค่บนกระดาษว่าจะติดตาม ประเด็นเรื่อง State Capture ไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่คือความท้าทายต่อแก่นของรัฐ และความไว้วางใจของประชาชน เพราะเมื่อกติกาถูกบิดเบือนด้วยอิทธิพลของทุนผิดกฎหมาย ความยุติธรรมและศรัทธาต่อสถาบันหลักย่อมเสื่อมถอย ผมคิดว่าประเด็นที่ท่านอดีตปลัดกิติพงศ์เขียนถึงเนี่ยบางส่วนเนี่ยมันก็เชื่อมถึงสิ่งที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนะฮะที่มีคนซึ่งได้เงินมาจากสแกมเมอร์หอบเงินเข้ามาในไทย แล้วก็มาซื้อตัวนักการเมือง แล้วก็มาเลี้ยงดูปูเสื่อในทุนทางการเงิน ซึ่งสามารถช่วยเหลือในการทำกิจการในประเทศไทยได้ แต่ผมมองว่ามันยังไม่ถึงขั้นเป็น state capture ก็คือว่าความพร้อมของทุนข้ามชาติซึ่งสีเทาเนี่ยซึ่งอาจจะมาจากกัมพูชานะฮะหรือมาอาจจะมาจากประเทศอื่นเนี่ยถ้ามาในรูปแบบซึ่งได้เงินมาจาก scam center แล้วก็เอาเงินมาปั่นหุ้น หรือเอาเงินมาเลี้ยงดูนักการเมือง หรือนักธุรกิจเฉพาะบางคนในการสร้างเครือข่ายเนี่ยผมยังไม่นับว่าเป็น state capture ผมยังนับว่าเป็นการสร้างระบบอุปถัมภ์ในกลุ่ม นักธุรกิจนักการเมือง แล้วก็นักการเงินเฉยๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้ดีอะไร แต่ว่ายังค่อนข้างถือว่าสากลก็คือว่าเกิดขึ้นในหลายประเทศ การที่คนมีเงินมีทองแล้วได้เงินทองมาในวิธี ซึ่งไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็มาติดสินบนนักการเมืองมาสร้างเครือข่าย นักธุรกิจท้องถิ่น นักการเงินท้องถิ่น เพื่อสร้าง nominee local อะไรเงี้ยมันไม่พิเศษนักก็คือว่ามันเกิดขึ้นในหลายประเทศรวมทั้งในไทยด้วย แล้วก็กำลังเกิดขึ้นอยู่ด้วยนะเวลาเนี้ยนะฮะที่มันอยู่ในข่าว แต่ state capture เลยมันคือต้องเข้าถึงแบบที่ทุนใหญ่ในไทยเข้าถึงหรือ hegemonic power ในไทยอาจจะสามารถเข้าถึงได้ คือเอาง่ายๆก็คือว่าปัญหา state capture ในไทยอ่ะมันยังไม่ใช่ state capture ซึ่งทุนสีเทา capture ปัญหา state capture ในไทยคือกลไกซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยสามารถ capture องค์กรอิสระได้ แล้วก็ละเมิดสิทธิของประชาชนผ่านการละเมิดสิทธิของผู้แทน อันนั้นยังเป็นปัญหาใหญ่กว่าอยู่ ก็คือว่ากระบวนการยุติธรรมหรือกระบวนการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรอิสระอะไรแบบนี้ยังถูก capture โดย hegemonic power base อยู่ ที่เขาเรียกว่า accountable ต่อ the people อะไรเงี้ยอันนั้นยังเป็นปัญหาดั้งเดิมของไทยอยู่ไอ้ส่วนกรณีที่แบบทุนมาเฟียข้ามชาติมา capture หน่วยงานรัฐไปเลยเต็มๆ อันนั้นมันยังไม่เกิด แต่อันนั้นนะมันเกิดในในประเทศซึ่งออกนอกลู่นอกทางแล้วก็กลายไปเป็นประชาธิปไตยที่เป็นธนาธิปไตย ในรูปแบบที่เป็น corporatocracy ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าค่อยๆ กลายเป็น criminal state หรือเป็น narco state อะไรเงี้ยนะฮะอาจจะเป็นทุนยาเสพติดหรือทุน scammer center ที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับหน่วยงานรัฐของเรามันยังไม่ถึงขั้นนั้น ซึ่งจริงๆก็ยังเป็นเรื่องดี แต่ไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นไม่ได้เป็นภัยคุกคามในอนาคต แต่บังเอิญภัยคุกคามของไทยเนี่ยส่วนใหญ่มันยังเป็นการที่ state capture มันเกิดขึ้นจาก hegemonic power base ที่ยึดอำนาจจากประชาชนมากกว่า อันนั้นยังเป็นปัญหาเดิมอยู่ของไทย ซึ่งปัญหานั้นยังไม่ได้คลี่คลาย เพราะฉะนั้นทุนสีเทาข้ามชาติซึ่งเข้ามาในไทยอย่างมากเนี่ยเขาสร้างเครือข่าย อย่างมากเขาติดสินบนนักการเมืองบางคน อย่างมากเขาหาพรรคพวกนักธุรกิจท้องถิ่น ซึ่งทำตัวเป็นนอมินีให้เป็นที่ปรึกษาให้ อย่างมากก็เอาเงินมาปั่นในตลาดหุ้นมาซื้อธุรกิจบ้านจัดสรรอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ถึงขั้น capture หน่วยงานรัฐไป ยังไม่ถึงขั้นยึดกสทช ยึดปปช ยึดศาลรัฐธรรมนูญอะไรเงี้ยนะฮะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะของเรามันมีหลายปัญหาสลับซับซ้อนกัน